เป็นวันที่ดีได้ ถ้าคุณทำเจ็ดสิ่งนี้ หนึ่ง ตั้งนาฬิกาปลุกให้ห่างจากเตียงนอน เพราะถ้าหากเราเอานาฬิกาปลุกวางไว้ใกล้ที่นอน เราจะกดปิดแล้วเราจะนอนต่อ สอง หลังจากตื่นนอนให้เราเก็บหมอนผ้าห่มให้เรียบร้อย เพราะการทำสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรารู้สึกกับตัวเองว่าเราได้ทำบางสิ่งบางอย่างสำเร็จตั้งแต่ตื่นนอนแล้ว สาม นั่งสมาธิประมาณ ห้า นาที เพราะการนั่งสมาธิทำให้เราจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน มีสติ ไม่นึกถึงเรื่องในอดีตอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้มันผ่านไป สี่ หลังจากตื่นนอนแล้วให้เราลุกขึ้นไปล้างหน้า เพราะการล้างหน้าจะทำให้เราไม่ง่วง ห้า วางแผนในระหว่างวัน ว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้าง เรามีงานอะไรที่ต้องส่งภายในวันนี้ หรือมีงานอะไรที่ยังไม่ได้ทำ หรืองานด่วนที่เราต้องส่งภายในวันนี้ หก ออกกำลังกายประมาณ ยี่สิบ นาที เพราะการออกกำลังกายจะทำให้เรากระปรี้กระเปร่าตลอดเวลาในระหว่างวัน เราพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจหรือทำงานที่รับมอบหมายให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี เจ็ด ในระหว่างวันไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไร ขอให้เรายิ้มเข้าไว้ ทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ สู้ๆ ลองเอาไปทำดูนะครับ